ครับ <coughs> กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผมนะ yggdra chronicle นะหรืออ่านผมชอบเรียกว่าอย่างนี้นะหรือว่า <laughs> อีกแบบหนึ่งนะผมเนาะก็มาแจกนะ อ่า tier list ตัวละครเนี่ยที่จะเข้านะใช้ได้กับ store ไทยด้วยนะผมว่าตัวไหนเก่งตัวไหนเทพแล้วพร้อมแปล skill นะให้ดูด้วยนะก็ก่อนจะไปดู skill แล้วก็ tier list กันนะผมก็ อ่าใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องวอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับจะดูว่าร้านเรามีรับเกม เติมอะไรบ้างเนี่ยก็ไปดูที่ เว็บ โอท็อปอัพ ดอท คอม น่าจะเห็นทุกเกมที่เราเติมใน store ไทยนะมีหมดเลยนะแล้วก็ Genshin Impact อาร์ โอ วี Free Fire นะและ Not Lock ทุกเวอร์ชันนะตู้ collab มานะ แล้วก็ Honkai Star Rail นะ Black Clover One Punch Man นะรับเติมทุกแพ็คเลยนะ ทักมาได้เลยครับที่เพจนะจะมีแอดมินคอยบริการนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง โอ Top Up นะฮะ อ่ามาพูดถึงเกมที่จะเปิดวันนี้นะครับผมก็หลายคนก็ไม่มีเวลาศึกษาหา ข้อมูลนะผมก็ได้เตรียม tier list มาให้แหละแล้วก็แจก tier list ไว้รีหาเองด้วยนะครับ แล้วก็ไว้แปลด้วยนะครับผม ก็ตัวละครเริ่มต้นเลยนะไม่เสียเวลานะที่ทุกคนจะต้องมีนะครับผมก็คือไอ้สามตัวนี้เลยครับ อืมไอ้สามตัวนี้ tier S นะครับผม ต้องมีเลยนะตัวนี้ สามตัวนี้ อ่า tier เอส เอส นะครับผมอันดับแรกมาดู skill น้องคนนี้ก่อนนะ นี่ ตำแหน่งแถวหลังนะฮะคุณศักดิ์คุณสมบัติเวทนะสเตฟานีนะฮะ อืม ก็โจมตีด้วยเวทมนต์ทั่วไปได้ง่ายนะฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่า เด่นๆของมันนะนะ ศัตรูสามารถถูกเผาไหม้ได้นะเห็นไหม อันนี้สามารถเล่นกับพวกทีมเผาไหม้ได้นะครับผม แม่เขายังบอกว่าเข้ากันได้ดีกับตัวละครที่เกิดเผาไหม้นะซึ่งตัวนี้มีคนบอกว่าเก่งนะ เก่งมาก แต่ผมเคยเล่นแค่ตัวนี้อีปิทนะฮะ ส่วนยูเลียนะฮะไม่เคยใช้สามารถ อ่าเป็นตำแหน่งแถวกลางนะฮะ สามารถใช้การป้องกันทางกายภาพในสถานะดาวได้ตลอดเวลา สถานะดาวคือน่าจะลดเกราะฝั่งศัตรูนะฮะ แล้วก็อัตราการหมุนของการระเบิดของอีเทอร์สูงนะฮะแม้ว่า buff จะเป็น buff แบบเดียวแต่ก็มีประสิทธิภาพสูงนะฮะ การโจมตีในพื้นที่สามารถแพร่กระจายเลือดออกได้ ไอ้ยา สองตัวนี้อยู่ด้วยกันนะไอ้สามตัวนี้อยู่ด้วยกันบันเทิงนะเดี๋ยวมันจะมี ไม่รู้ว่า ไอ้ของเข้าไทยเนี่ยมันจะมีให้เลือกร้อยโลหรือเปล่าถ้ามีก็จัดไปเลยนะหาให้ได้ ตัวไหนก็ได้เนาะที่มันมีในในตู้นะ แล้วก็อันนี้นะฮะที่ผมเคยใช้นะแถวกลางนะตัวนี้เมื่อมีเอกลักษณ์ทรงพลังกระจาย debuff เพิ่มความเสียหายของศัตรูนะฮะ passive รวมถึงการลบล้าง ก็ buff เพื่อนนะฮะกระจาย debuff อาจจะไม่แรงมากแต่มันกระจาย debuff ดีมากนะฮะ อันนี้ก็สามตัวที่ต้องมีนะฮะ หาก็ได้นะ ส่วน tier S ตัวไหนโดดเด่นมากนะผมที่ผมเคย ลองมาก็เป็นตัวที่สามนะอันนี้ก็ตีหมู่ บันเทิงเลยนะครับผม อ่ามาดูว่า tier S ก็ขอให้ได้ S S กับ tier S อย่างละตัวนะนอกนั้นก็ใช้แท้งแจกไปนะผมแล้วอีกตัวหนึ่งอะไรก็ได้นะ buff ก็ได้เนาะ อ่ะมาดูตัวต่อไปนะ ของ tier S นะฮะน้อง ดาโกนิก้านะฮะ สามารถเพิ่มสถานะ ชื้นหรือคืออะไรวะชิ้นได้เหรอ buff โดยรวมนะฮะ อ่าก็มี buff มีเพิ่มสถานะนะฮะเดี๋ยวเปิดจริงค่อยไปไปดู skill จริงเนาะภาษาไทยนี่แปลมาจากญี่ปุ่นมันเพี้ยนๆหน่อยนะฮะ เข้ากันได้ดีกับตัวละคร debuff ป้องกันเวทมนต์นะนี่ เขาจะบอกเลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์อันนี้ไปให้ ใต้คลิปด้วยเอาไว้เพื่อนๆได้ศึกษาเพราะว่าเวลามันอัปเดตเรื่อยๆเนาะ ส่วนมิโคโตะนะฮะตัวรักษาพื้นที่ใช้งานง่ายนะการกู้อัตโนมัติทุก turn นะ เออนี่น่าสนใจว่ะกู้อัตโนมัติทุก turn ส่วนอีก้าเนี่ยเคยเห็นแล้วแม่งโคตรโหดตัวนี้พลังยิงที่สูงมากพลังติดตัวที่แข็งแกร่งเมื่อจับคู่กับตัวละคร debuff ก็ใคร buff ให้มันตีโคตรแรงนะตีหมู่นะ แผ่กระจายเลือดได้การโจมตีเวทมนต์ในพื้นที่ทรงพลังเนี่ย โหดตัวเนี้ยแกนเดียคุ้นๆเนี่ยกระจายพิษสร้างความเสียหายต่อเนื่อง skill ซ้อนซ้อนทับกันได้ด้วยนะอันนี้กระจายพิษ เด่นๆแพทแพทริเซียนะฮะ โอ้นี่เวทมนต์หมดเลยนะ ใช้ buff การโจมตีและการลดความเสียหายแก่พันธมิตรทั้งหมดนี่นี่นี่ เอาตัวนี้ไป buff ให้กับตัว อีก้าได้นะ สามารถฟื้นฟูให้กับพันธมิตรทั้งหมดได้นี่ตัวนี้ดีเลย แพทริเซียนะ เนี่ยเพิ่มพลังงานหรือเกจพลังงานเนี่ยน่าจะเป็นเกจ mana ให้ด้วย โอ้โหตัวนี้ ต้องได้หนึ่งตัวอีก้าหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้สามตัวบนเนี่ย ตัวไหนก็ได้มาเหอะนะฮะ แจ๋วเลยแล้วก็ใช้แท้งจบเลยนะผม อ่าต่อไปก็ ระดับ tier กลางนะฮะน่าจะเป็น tier A นะที่ พอกระท่อนกระแท่นได้นะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ การโจมตีแบบสุ่มสามครั้งมี damage สูงพลัง การยิง เดี่ยวสูงสุดอ๋อในแถวหลังนายุตะนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ โจมตีเก่งสุด buff ตัวเองอันทรงพลังอันนี้มัน buff ตัวเองเนาะไม่มีอะไรมากมาย อันนี้กระจายอัมพาตได้นะ สามารถกำจัดจุดอ่อนของพันธมิตรได้ ล้าง buff จุดอ่อนเรานะก่อแตกการขจัดพื้นที่โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับผม อย่าไปใช้ตัวต่ำก็พอนะ นี่ก็เป็นแอปที่ดีเหมือนกันนะขอบคุณคิตตี้ที่หามาให้ด้วยตลอดเวลา ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ผู้เล่นใหม่ ไอ้สามตัวบนเนี่ยให้ได้ตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งมานะครับผม เออแล้วก็ tier S ให้ได้ตัวที่สาม กับตัวที่หกนะฮะเอาไว้ buff นอกนั้นก็ใช้แท้ง แจกนะครับไปก่อนนะฮะแท้งแจกก็เก่งแล้วแค่นี้เองครับไม่มีอะไรยากนะฮะ ก็รอทำคอนเทนต์เปิดระบบดูด้วยว่า ท่านประธานโอ๊ตปราโมทเอาเอาเกมนี้เข้ามาให้เล่นเนี่ยน่าจะ เหมือนกับต้นฉบับที่เราเคยเล่นสโต global หรือเปล่านะฮะ เพราะญี่ปุ่นเราไม่ได้เล่นนะเราเล่น global นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กด subscribe เป็นประโยชน์ก็ขอบคุณมากนะฮะ มีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะก็ข้อมูลอ่านตามนี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม